วันนี้เราไปพายเรือเล่นกัน ไปกลางทะเลเลยดีไหม ดีสิ ไปเลย ไปกัน เร็วเข้า ไปลากเรือลงทะเลกัน
โอเค ช่วยกันดันเลย
ยกขึ้นเรือ ไปกัน พายไปด้วยกัน สนุกจัง พอไปถึงกลางทะเลข้าจะโดดน้ำ งั้นข้าจะรีบพายไปให้เร็ว ตรงนี้แหละ วิวกำลังสวยเลย ดีเลย จอดเลย ไอ้เขียว โยนสมอเรือหน่อย ได้ข้าโยนแล้วนะ ข้าจะลงเล่นน้ำแล้วนะ หวังว่าไม่มีฉลามนะ ข้าขอโดดน้ำก่อนนะ เฮ้ย ระวังหน่อย ว้าว สนุกจัง ไอ้แดง ลงมาเล่นด้วยกัน ได้ รอข้าสักครู่ ไอ้เขียว นั่นมัน
อะไรเอง
นั่นมันปลาฉลาม ช่วยข้าด้วย
ข้ามีระเบิดในกระเป๋า
อันนี้เหรอ
ใช่ โยนใส่ปากมันเลย
จัดไปพวก เกือบไม่รอดซะแล้ว งั้นสิไปกลับบ้านกัน